ช่วยทันไหมอะลูก ว้าย ว้าย บิน ว้าย บิน ว้าย มีคนเทเลอร์ฉันเห็นนะ จะไปไหน โอ้ไม่ทันหรอก เพิ่งนั่งด้วย ถ้าไปมีลายต่อไปแน่นอนอ่ะ ห้าสิบแบบปลอมมาก ห้าสิบทิป โอ้ไปเดินไกลๆซิกาลาเทีย เห็นไหมเนี่ย แล้วทำไมอีสียืนเฝ้าว้าแบบนั้นอ่ะ เฮ้ยยืนเฝ้าแบบเฝ้ามากเลยอ่ะ เห็นไหมนะมันเต้นรำอยู่อ่ะ <laughs> อีสีมันยืนเฝ้าหรือมันหลุดวะน่ะ วาร์ปเขาตีทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอหลอด <laughs> มีคนออกไปแล้วหนึ่ง มีคนยืนนิ่งค่ะ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสองเครื่อง สองเครื่องตลอดไปตลอดกาล และนานเทิน อะไรบ้างแปดพันเหรอแปดพันต้องซื้อได้เยอะสินะ นี่ไง เหลือสองพันจริง เฮ้ย อ้าว วุ่นๆของวัยรุ่นช่วยเพื่อนนะฮะ ไปอย่าไปหยองไม่ใช่ยังไม่ใช่หมูไม่ใช่ไก่ ใคร จะมาดูบวกแชร์ทุกวัน น่ารักเอาใจไปเลยจ้ะ ตึง ตึงไปกระชากสร้อย มีคน add friend เพิ่ม ตีเต็มแล้วสินะ กี่คนแล้วทุกคน สี่คนแล้วนะโม โม เม้นความเห็นตัวเองไม่ได้เหรอ ตึง แซบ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  วิเก ชาย เกชาย เกชา บัวกาลาเทีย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  หวัดดีบอด ว่าจะเปลี่ยนสติกเกอร์ตัวนี้นานแล้วนะ ไม่เคยเปลี่ยนสักที เก่ากึก รุ่นบุกเบิก เขาเรียกเราว่ารุ่นบุกเบิก เขาเรียกผมว่าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นช่วยเพื่อนนะ โอ้โหบอร์ดสติกเกอร์เนี่ยดิฉันได้นานแล้วนะคะ ฉันไม่เคยใส่ใช้มันเลยค่ะ ปั่นกับบอร์ดมันก็ไวเหมือนกันเนาะ ไวแบบไวมากเลยอะ ไวกว่านี้ก็ เสือโคร่งนะ ขอให้แวส ไหนอะไรเนี่ย น้องกรการ เอฟ ซี นะคะพี่ต้นขอบคุณค่ะ ฮะบอกว่าแล้วหนึ่ง ใจเย็นโกรธเด้อ ใจเย็นโกรธเด้ออ้าวนั่งแล้วเหรอ ใครอ่ะไม่ใช่ตีเรา แต่ก็จะตายนะคะอู้ช่วยนักบวชอีกแป๊บ มากระเทียม ไปอ้าว ไปท่องโลกกว้างซะ ขอโทษที่ไม่ได้อ่านเบ็ดนะคะเป็นเลียมากเลย ทางนี้จะส่องอยู่ไกลๆนะคะรอเล่นหลักๆได้เลยค่ะ ขอให้เป็น เอฟ ซี วินเตอร์นานๆนะคะได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะใช้แล้วค่ะ เด็กเตี้ยแสดงความคิดเห็นของคุณ คนแสดงความคิดเห็น TikTok เรานะ เดี๋ยวจบเกมนี้จะโปรโมท TikTok นะคะไปติดตามกันด้วย เฮ้ยใครนั่งอ่ะใครนั่งอ่ะฮะ ว้ายตายแล้วไม่มีใครไปช่วยเลยนะ มัวแต่อ่านเมนต้นเอ้ยเพื่อนจะตายแล้วนะ ช่วยทันไหมอะลูก ว้ายว้ายบินว้ายบิน ว้ายมีคนเทเลอร์จะเห็นนะ จะไปไหน โอ้ยไม่ทันหรอกเพิ่งนั่งด้วย ถ้าไปมีลายต่อไปแน่นอนน่ะ ใครคอมารับหมดไม่ว่าใครก็ช่าง อยู่ไหนไม่รู้ เหลือสามเครื่อง ตายแล้วหนึ่ง โอ้เครื่องตรงกลางประมาณห้าสิบน่ะช่วยพี่ปั่นหน่อยเร็ว ช่วยพี่ปั่นหน่อย ไปอ้าว มันไม่เคยแม่นเลยอะช่วงนี้ จะว้าวๆอะเนาะ เห็นเขียวๆหกสิบเจ็ดอย่างเงี้ยพี่เดินติดมากนะทุกคน ห้าสิบ ห้าสิบแบบปลอมมาก ห้าสิบทิป โอ้ยไปเดินไกลๆซิกาลาเจียเห็นไหมเนี่ย ว่า skill check มันสั้นน่ะ อะไรมีคนเข้า warp เหรอ แล้วทำไมอีสียืนเฝ้า warp แบบนั้นน่ะ เฮ้ยยืนเฝ้าแบบเฝ้ามากเลยอ่ะเห็นไหมนะมันเต้นรำอยู่อ่ะ <laughs> อีสีมันยืนเฝ้าหรือมันหลุดวะน่ะ warp เขาตีทิ้งแล้วไม่ใช่เหรอหลอด <laughs> มีคนออกไปแล้วหนึ่ง มีคนยืนนิ่งค่ะ สี มีคนจ้องนกแบบเนียนๆไม่เนียนนะคะ จ้องแบบนั้นเขาเรียกว่าจ้องไม่เนียนนะคะ เออ ตามมาจาก TikTok แต่ไม่แจ้งว่าพี่ไลฟ์เลยไม่ค่อยมาดูค่ะอ๋อมัน มันกดติดตามอย่างเดียวไม่พอนะคะมันต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยอ่ะพวกเนี้ย ไอเฟซมันแบบ เฟซมันขี้แกล้งอ่ะ โอ้ยตังแปดพันยังไม่ได้ซื้อของฮัลโหล ขออนุญาตซื้อของแป๊บ แต่วันนี้คงไล่น้องบอดเนาะ เอาแพทมีใครไปช่วยไหมน่ะมีอยู่ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสองเครื่อง สองเครื่องตลอดไปตลอดกาล และนานเทิน อะไรบ้างแปดพันเหรอแปดพันต้องซื้อได้เยอะสินะ นี่ไง เหลือสองพัน ปั่นก่อนอันดับแรก จริงน่ะ มีคนยังไม่เชื่อว่าจริง เฮ้ย อ้าว กำลังอ่านเม้นเลย นิสัยไม่ดี เอออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้หลบได้กะว่าเนียนดีแล้วนะ มัน อ้าว
Oh, hi.
เกือบ เกือบ เออ ขอบคุณค่ะ <laughs> ตัวทอง ตัวทอง พี่มีเกาะทองครับน้อง อะไร อะไรสี เขามีแค่กระบอกเดียวหล่อนอย่ามา อย่ามาทำซิ่งกับฉัน ขอบคุณการพิมพ์ notify ด้วยนะคะ เพื่อการแจ้งเตือนโดยอัตโนมัตินะคะทุกคนเกือ มันจะแจ้งเตือนโดนการเจได้เลยน่ารักมาก ซื้อของละสี สีเร็วนิสัยไม่ดีขออนุญาตด่านะคะ คนกำลังปะปั่นอยู่น่ะหลุดจาก ตาบอดมาตอนไหน ใครจะคิดจะฝัน บอด ระวังเทเลอร์ ไม่มองหลังค่ะจังหวะนี้ ก็มาดิอุ๊กอุ๊กอุ๊กอะไร เอาหน้าไปซุกอะไรฮะ ฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยโดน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  อย่าทำแบบนี้ไม่ดี อย่าจุดแบบนี้ฉันรับไม่ได้ ระเบิดเวลา เก๋ เก๋มาช่วยหน่อย เก๋ไปแล้ว จะบอกว่าตามล้างแค้นเรานะ ไม่ดีมั้งโอ้โหกระเทียม หมอข้าหลบไปค่ะอีฉันอยู่ตรงนี้เอง พูดเหมือนตัวเองจุกอยู่อะเนาะ แต่จริงๆคือไล่เขาหนีอะนะ ซื้อเข็มก่อน อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ ที่เราอยู่ครบไหมเอ้า เสียแผลเดียวเหรอ อ๋อ เพราะว่าจุดเครื่อง เอาอะไรไปสู้กับมันนะทุกคน ประตูหนึ่งเปอร์เซ็นต์ล่ะ พี่ต้นเดี๋ยวน้องไปซ้อมตี้แข่งจั่วก่อนนะได้เลยค่ะ อุ้ย อุ้ย หลบก่อนนะขออนุญาตหลบก่อนแป๊บ เดี๋ยวหูมันขึ้น เอาแบบหูไม่ขึ้นอ่ะเห็น เอาแบบหูที่ไม่ขึ้นอ่ะ ฝั่งไหนเปิดอ่ะ มาช่วยฉันหน่อย อีฟเหรอ อีฟเหรอ ใครซื้อแฉลง อีฟพี่ไปทันไหม คิดว่าพี่ไปทันไหมอีฟ โอ้ยมึงมาติดอะไรตอนนี้ ว้าว ว้าว โอ้ยฉันรับไม่ได้ ว้าว ตามฉันมา กดข้อความก่อน ตามฉันมา ทุกคนตามพี่มา อ้าว มาเร็ว เราอันนี้ให้ เหลือ อ้าว เราออก
Under my umbrella, under my umbrella, la la, eh eh eh, under my umbrella, la la, eh eh eh, under my umbrella.